เอาจริงๆนะ พูดตามตรงเลยว่าไอตอนกดสั่งที่แรกเนี่ยไม่คิดเลยนะว่ากระป๋องเล็กๆ แล้วก็ราคาแค่เนี้ย มันจะให้มัทฉะที่ คุ้มค่าเกินราคาจริงๆนะ พอเปิดกระป๋องออกมาเท่านั้นแหละ โอ้โห กลิ่นนี้หอมฟุ้งมาเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ากระปุกเล็กๆขนาดนี้นะ จะมีมัทฉะแท้ จากญี่ปุ่นเลยนะ อยู่ข้างในให้รสที่แบบกลมกล่อมนุ่มนวลครีมมี่มีความอูมามิ โอ้โห ครบมาเลย มันคุ้มค่าจริงๆสำหรับใครอ่ะที่อยากจะได้มัทฉะดีๆ ที่คุ้มค่าแบบนี้เนี่ย กดสั่งได้เลย มัทฉะ Green Now นะ Excellent กระป๋องนี้ 20 กรัม ราคาแค่100กว่าบาทเองนะครับ จิ้มที่ตะกร้าเลย